เมื่อวิกฤตโควิด แรง disrupt ครั้งใหญ่ที่เป็นตัวเร่งให้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในภาคธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจธนาคาร digital banking mobile banking กลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงโอกาสทางการเงินได้มากขึ้น ทั้งทางด้านปริมาณการใช้งาน และจำนวนคนใช้งาน CEO Talk วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณบุญสน เจนชัยมหกุล รองผู้อำนวยการออมสินอาวุโส กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศธนาคารออมสิน กับก้าวสำคัญสู่การเป็นธนาคารเพื่อประชาชน Social Bank
ผมว่าตั้งแต่ยุคโควิดที่ผ่านมาทำให้ลูกค้าเองเนี่ยหลีกเลี่ยงในการเดินทาง ลูกค้าต้องการใช้ดิจิทัลมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นความท้าทายของธนาคารที่ต้องรองรับพฤติกรรมของลูกค้าในรูปแบบนี้ที่ต้องการทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทาง การเข้ามาที่สาขาก็จะลดน้อยลงอย่างเป็นสาระสำคัญ ในขณะเดียวกันเองเนี่ยปริมาณธุรกรรมผ่านช่องทางดิจิทัลมีการเติบโตอย่างมหาศาลในข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆธนาคารเองเนี่ยมีปริมาณธุรกรรมตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเติบโตถึง 58% นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็คงต้องรองรับทุกๆธุรกรรมของลูกค้าผ่านช่องทางดิจิทัลให้มากที่สุด พนักงานของเราเองเนี่ยก็จะต้องสอนให้ลูกค้าเนี่ยใช้ดิจิทัลให้มากขึ้น เพราะว่าโดยจริงๆแล้วในอดีตที่ผ่านมาเองเนี่ยเราได้ลูกค้ากลุ่มที่มาจาก ภูมิภาคเนี่ยค่อนข้างมาก จากการที่ ลูกค้าในกลุ่มเมืองนะครับก็สามารถเดินเข้าไปที่สาขาเดินเข้าไปที่ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่อนข้างสะดวกที่จะใช้บริการธนาคาร แต่ลูกค้าในต่างจังหวัดเองเนี่ยการเดินทางเข้ามาที่สาขาค่อนข้างเป็นไปด้วยความลำบากเขาอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางทำให้การบริการของเขาเนี่ยไม่ทั่วถึง ช่องทางดิจิทัลกลายเป็นช่องทางที่คนในภูมิภาคหรือคนต่างจังหวัดเองเนี่ยใช้มากกว่าคนกรุงเทพซะด้วยซ้ำ ในจุดแรกนะครับผมว่ามันต้องเริ่มจากความคิดก่อน ซึ่งเราจะเรียกว่า Design Thinking เรามี Design Thinking หลักก็คือว่าเราในฐานะลูกค้าเองจะต้องสามารถใช้บริการของธนาคาร รวมถึงเห็นข้อมูลของตัวเราเองในธนาคาร เช่นเดียวกับพนักงานของธนาคาร เราอยากจะทำรายการของเราเองในรูปแบบที่เหมือนกับพนักงานของธนาคาร นั่นคือความต้องการของลูกค้า เราตั้ง Design Thinking อันนี้เอาไว้นะครับว่าพอ เราต้องการที่จะให้ลูกค้าเองเนี่ยสามารถทำธุรกรรมได้ทุกอย่าง เราก็จะทำให้ลูกค้า สามารถทำได้ด้วยความสะดวกและก็ง่าย ในลักษณะของ HPE ก็คือว่าเนื่องจากปริมาณธุรกรรมนี้เติบโตอย่างรวดเร็ว เป็นก้าวกระโดดชนิดที่ปีหนึ่งตั้งแต่ต้นปีมา 58% เราคิดว่าแต่ละปีเองเนี่ยเป็น 100% เพราะฉะนั้นในการขยาย อุปกรณ์ต่างๆ เครือข่ายสื่อสารที่จะรองรับปริมาณธุรกรรมให้รวดเร็วในลักษณะนี้เอง เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีของ HPE รวมทั้งการบริการต่างๆ ก็สามารถรองรับการประเมินความสามารถของเครื่อง ซึ่งไม่สามารถประเมินไว้ล่วงหน้าได้ อนาคตหลังจากนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าคงเห็นข่าวในหลาย ๆ ช่องทางว่าธนาคารออมสินจะปรับตัวเป็น Social Bank เราจะดูว่าเราเข้ามาเป็นส่วนร่วมของการช่วย ลูกค้าหรือประชาชนทั่วไปได้อย่างไรบ้าง อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงวิกฤตโควิดเองเนี่ยผมว่ามีผลกระทบอย่างรุนแรงอาจจะไม่เหมือนปี 40 ที่ผลกระทบการรุนแรงตรงนั้นเกิดกับบริษัทขนาดใหญ่แต่รอบนี้เนี่ยเกิดกับประชาชนทั่วๆไป เราจะช่วยอย่างไรของ ในการให้บริการเขาในการตอบสนองสิ่งต่างๆไม่ ให้เขามีต้นทุนของการเงินที่ต่ำที่สุด นั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะช่วย และในขณะเดียวกันเอง ถ้าเคยเห็นภาพต่างๆในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าในการลงทะเบียน 5,000 บาท ปล่อยกู้ 10,000 บาท จะเห็นว่ามีประชาชนเนี่ยเข้ามาที่สาขาธนาคารออมสินชนิดล้นออกไปนอกถนน เราจะทำอย่างไรให้ลูกค้าสามารถทำได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องเข้ามาที่สาขา แล้วได้บริการที่เท่าเทียมกัน เรามองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสาขาอาจจะไม่ใช่ จุดที่ลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาใช้บริการนะครับ แต่เราจะต้องเข้าไปถึงตัวลูกค้า เรามีอุปกรณ์อันหนึ่งเนี่ยที่เป็นแท็บเล็ตซึ่งสามารถทำได้เหมือนกับพนักงานเนี่ยอยู่ที่สาขาทุกประการนะครับ อันนี้เนี่ยเราเรียกอุปกรณ์อันนี้ว่า SUMO ย่อมาจาก Sales and Service Unit on Mobile ก็คืออุปกรณ์แท็บเล็ตเองเนี่ยเหมือนอุปกรณ์ PC ตั้งโต๊ะ ที่พนักงานสาขาเนี่ยให้บริการลูกค้าอยู่ณวันนี้ เรา กระโดดในส่วนการให้บริการพวกนี้เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเข้าไปตามตลาดต่างๆ ไม่ว่าพนักงานที่ถือแท็บเล็ตแล้วอยู่บนรถ mobile ก็สามารถให้บริการลูกค้าได้เช่นเดียวกับสาขา นั่นคือสิ่งที่เรามองความเป็นไปในอนาคตข้างหน้า ว่าเราต้องให้บริการลูกค้าให้ถึงตัวลูกค้า